สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์ สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Royal Enfield นะครับ Interceptor หกห้าศูนย์ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี สิบเก้า นะครับ ตัวจริงก็สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ
Wow!
ไม่มีล้มนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับคันนี้ นำเสนอในราคาเร้าใจกันไปเลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ช่องทางการติดต่อเพจร้านก็มุมขวาบนคลิป หรือใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ คันนี้ดาว สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ รับรถได้เลยนะครับ รถสภาพสวยพร้อมใช้ใครสนใจก็ลองเข้ามาชมรถตัวจริงที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบสองทับสอง มา สองร้อย เมตร อยู่ซ้ายมือติดถนนเลยนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก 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 เจ็ด หก หนึ่ง ผมเบิ้ลนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรถที่จะเข้ามาใหม่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน โลแท้ๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์เครื่องยนต์สมบูรณ์สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ เครื่องดีสีเดิมนะครับ ครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ